สวยมากเลย ทำง่ายด้วย ตึ๊ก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  สวย สวยมาก สวัสดีค่ะ ง่ายๆสไตล์แป้นมาแล้วนะคะ วันนี้แป้นจะมาสอนทำดอกไม้ง่ายๆนะคะ เอาไว้ ติดบอร์ดหรือว่าเอาไว้เล่นกันนะคะ หรือว่าเอาไว้ประดิษฐ์ เอาไว้ที่บ้านนะคะ เสียบไว้สวยงาม เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ แป้นก็จะมีเศษกระดาษเสียดายของนะคะ ก็มีสีน้ำตาลนะคะ นี่สีเขียวนะคะ แล้วก็สีชมพูนะคะ หรือว่า เรา เอาดอกไม้สีอะไรก็ได้นะคะ อันเนี้ย เสร็จแล้วเรามาเริ่มทำ ขั้นแรกเลยนะคะ เราทำตัวดอกไม้เลยค่ะ เราเอาความกว้างเท่าไหนก็ได้นะคะ เราพับครึ่งค่ะ เราพับครึ่งนะคะ แล้วก็พับครึ่งอีกทีหนึ่ง ให้เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วพับค่ะ อันนี้เราจะได้หลายแผ่นเลยนะคะ นี่เราพับ อันนี้ที่เราพับมานะคะ แล้วก็หั่นครึ่งไปแล้วส่วนหนึ่ง เราตัดอย่างนี้ก็ได้ค่ะ พับ ตัด ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ความยาวนะคะ ความยาวประมาณนี้นะ จะกว้างหรือว่าจะ ทำดอกใหญ่ดอกเล็กได้หมดเลยนะคะ เรากะเอาไว้ นะคะ เสร็จแล้วเรามาทำ กลีบดอกกันเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ คือใช้กาวนะคะ เด็กๆใช้ได้เลยค่ะ ทาลงไปเลย วันนี้เราจะใช้กี่กลีบดี เอา5กลีบแล้วกันนะ ได้แล้ว1กลีบ พับไปเลย 2 กีบ เราจะมาลองเรียงดูนะคะ 5 กีบเป็นยังไง นี่ นะคะ 5 กีบเป็นงี้นะคะ เดี๋ยวเราให้เขาพักให้เขาแห้งก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาทำตัวใบไม้กันนะคะ ถ้าเกิดใบไม้นะคะ เราพับครึ่งค่ะ และเรามาตัดค่ะ ตรงนี้นิดนึงให้เขาเป็นก้านนะคะ และโค้งค่ะ อันนี้เราจะเอาใบที่เรียวนิดนึงโค้งไป เศษ1/3ยังไม่ถึงครึ่งนะ เสร็จแล้วก็ โค้ง เฉียงขึ้นมาเลยค่ะ เฉียงที่มุมเลย ก็จะได้ใบไม้แล้ว ใบไม้ของเรานี่เราจะทำลายใช่ไหมคะ เราพับ มาขึ้นมาเลยค่ะ พับสลับให้เขาเป็นลายเลย เดี๋ยวเรามากางออกดูนะคะ เป็นยังไงมั่งเอ่ย อู้ เป็นใบไม้สวยมากเลยค่ะ แต่ว่ามันจะใหญ่กว่าตัวดอกของเราหรือเปล่าเท่านั้นเองอะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง ส่วนนี่นะคะ กระดาษน้ำตาลของเรา เราเอามาพับค่ะ พับครึ่งเราจะได้ ตัดเป็นวงกลมนะคะ สองข้างเลย พับ ติดกับ ตัว ตัวใบของเราที่จะเป็นดอก พูดแล้วงงปะ เราใช้วงเวียนนะคะ เรามาลองดูก่อน โอเค เราจับวงเวียนมานะคะ เรากะเรียบร้อยแล้ว เรากดกึ่งกลางนะคะ และเราก็มาหมุนเลยค่ะ พอเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ เรามาตัดเลยค่ะ เด็กๆจะตัดไม่กลมหรือกลมก็ได้นะคะ เอาที่ได้ เสร็จแล้ว เรามาทากาวกันเลยค่ะ เปิดฝาก่อน ยังไม่เปิดฝาเลยเนาะ ทาลงไปเลย เราได้วงกลมมาแล้ว เราติดอันแรกเลย เราเป็นฐานก่อนนะคะ นี่ติดตรงนี้เลย อันที่สอง ติดด้านไหนดี ติดด้านนี้ อันที่สาม ติดฝั่งนี้ อันที่สี่ <coughs> สี่แล้ว อันสุดท้าย เย้ ครบ5แฉกแล้วนะคะ และเรามีนี่ค่ะ หลอดของเรานะคะ หลอดของเรา เราก็จะเอาตัวยืดหยุ่นนะคะ เอาไว้ข้างบนแล้วกัน ไว้ข้างบนนะ ถ้าเกิดให้ติดแน่นเราใช้กาวนี้ไปนิดนึง หยอดกัน ติด หรือใครจะใช้ กาวลาเท็กซ์ก็ได้นะคะ <coughs> ใครจะใช้กาวลาเท็กซ์ก็ได้นะคะ และเอานี้นะคะ ทากาวไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ ปิดไปเลย เอามุมไหนดี มุมนี้แล้วกัน เนาะ ส่วนตัวใบไม้นะคะ ทางไปเลยค่ะกาว เสร็จแล้ว สวยมากเลย เสร็จแล้วค่ะ ดอกไม้ของเรานะคะ นี่ค่ะ ดอกสวยๆของเรา เราจะเอาดอกเล็กดอกใหญ่ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ทำง่ายๆเลยนะคะ ให้เด็กๆเล่น แล้วก็ตกแต่งห้องได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้แป้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวยมากเลย ทำง่ายด้วย สวย สวยมาก